เอา
ต้มก็ยาย
ถ่ายเดี๋ยวจะวานให้ดู
พี่มาวานพี่
บ้านไปเพื่อข่อยน้ำแน่ก็ได้
วานบาทเดียวก็พอแล้ว
เอาจากตัว
โอ้ย
โอ้เอาแหเอ็นเลยเหรอ
ฮะ
เพราะว่าวันนี้วันพระไม่กินหมูก็เขา
เหรอกินปลาเนาะโอ้นู่นไปนู่นแล้ว
ปลาอยู่
อันเห็นแห
มาแล้ว
ไป
คุณขี่จักรยานมาแล้วก็ยางเนอะ
ผู้ใด
โอ้ย
ไม่ลุย
มีทางมาทางนี้วะ
โอ้ยลงมาได้เบิดแหละ เราหัวหารมาวานให้เดี๋ยวเราวานหัวหารกัน <laughs> จะเดี๋ยวขึ้นได้วะ
วางหัวอาหารบ่
วานหัวหารกัน
แล้วถ่ายมาหานี่ดิ
เดี๋ยวเราวานหัวหารกันจังวันจังได้ตัวใหญ่ โอ้ยวานแตกบ่เนาะไทยวานเหียเนาะ <laughs>
เขาเบิ้ง ถ่ายมาฟังนี่ดิ
เดี๋ยวสิ
ให้ระวัง
เนี่ยมาเบิ้งวิธีการหว่านแหนี่
ให้ระวังเงียนตัวนี้
เดี๋ยวเราวานเหียกัน
เดี๋ยวนี่ จะโชว์ผลงานหว่านแหให้ดู
ลูกซ้ายจะหนีกลับบ้าน <laughs>
ย่านแหไว้ที่ใส่ กันมาถึงที่
โอ้ยอันมาตึกมันเทียนึงแล้ว
กินไปปล่อยถึง
อยู่เทิงพุ่นก็มีอีกบ่ในสา
หว่านตรงนั้นเหรอ
อีพ่อเราเอาไปลงสาเหรอดิล่ะซุมหนึ่ง
เออไปลงสะ
โอ้ยไงเดี๋ยวโดนไม้นั่นน่ะ
มาข่อยวานให้มาเจ้าวานบ่คือดอก
โอ้ย เขาเบิ้งแตกใหญ่เลยนี่ เห็นไหม
มันตื่นแหมีแต่ตัวน้อย
ย่านคนอยู่
อ้าว เมื่อกี้มาลุบๆๆๆ
เลียนใส่เลยเมื่อกี้
ย่านเห็นคนหลายนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเงียบๆก่อน
ลึกมันเห็นว่ามันย่านแหที่ใส่
โอ้ย
เอาเลยบ่นี่
เอาเลยยังไงป่าว่าถ้าเราบาอยู่
ป่าบ่มัด มีแต่ตัวน้อย
มึงจะไปใกล้ น้ำดิ
ได้กินบ่เนาะพี่หยดวานเหียเนาะ
โอ้ย
ปุ่นมาแล้วกำลังมา
อะไรใคร
ปลา
นี่มาแล้ว
แห่แล้วบุกันตอน2 บาทนี่ก็ได้
2 บาทนู่นไปนู่นหมด
2 บาทก็เอาอากลากเลย
แต่นี่คือว่าได้30อยู่ ได้เท่านั้นหรอวะกูไปก้อยกับประมาณ30ตื่นคนไว้ก็ไก่
ตื่นมันขาบเงียละเลียน
โอ้มันไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวอยู่ตัวบ่ใหญ่ วานที่เล่น
อย่าลืมเด้อพ่อโย
เอาเลยบ่
เอานี่
เออ
เดี๋ยวให้มันเข้ามาจะกัน
เดี๋ยวซั่น
มันกี่นาทีแล้ว
ตื่นคนครับ
4 นาที3มันได้จักนาที
มาเห็นคนด้วยที่
โอ้ยลาว
เหรอ
<laughs> ไทยวานเนี่ย
มาเบิ่งวิธีบานแหปลาใหญ่ พี่น้อง
คันข่อยบ่หว่านบ่ได้กินดอกข่อยเบิ่งแล้วบ่ทันปลาแท้เจ้าอีหลี
เอาเลยไหมนี่
ตัวใหญ่มันบ่ทันเข้า นี่
ตัวใหญ่
มีหลายอยู่เดะนี่พุ่นน่ะ
ไปเลย
ตื่นแล้ว นี่เขามาหว่านไกลๆเดี๋ยวให้มันเข้ามาจักหน่อย
เดี๋ยวมันเข้ามามันเข้ามาเรื่อยๆ
หลายแล้วเต็มเลยนะ30พู้นแหล้วหว่านดิล่ะนั่น
หนูมันยังไม่มาอยู่นี่
แน่นแม่ต่อหน้าเจ้าเต็มเลยบ่ว่าจั่งใด อย่าขยับแรง
เอาจับวะ
หว่านดิล่ะ โอ้ได้3ตัว โอ้
สามตัวจังไดมึงเห็นบ่ปูปับปูปับแล้วใครลงนี่
เจ้าแล้ว <laughs> อ้าวผู้หว่านเนาะ
โอ้ยตายแล้ว
โชว์ผลงานได้ไหม
ลึกวะนี่
บ่เพียงตัวม่วง โอ้โหเอาดีๆเด้อ
เออครับมาแล้วนี่เดี๋ยว เสาปลาเบิ้ง
โชว์ผลงาน ได้ยักตัวบ่เนาะ
เฮ้ยทำไมไม่เห็นติดวะ
ติด
นั่นเห็นบ่ ไปใส่
เฮียมีเผาบ่ล่ะเพิ่น
นี่ดิ โอ้ติดอย่างวะ
ลากเข้ามาดิ
วิถีชีวิตของ คนสุรินทร์ เอาเฮ้ยทำไมมีอยู่ข้างบน
เอามันติดเผาเนาะ แล้วอยู่ข้างบนตัวมันติดเผาอ่ะ โอ้ยเอาเฮียดึงเอาดึงเอาได้อีกตัวเนาะ
เต็มเลยนี่
ติดเผาแล้ว
เอาขึ้นบ่ได้เลยนี่
ถามว่าเอาอย่างมาใส่
โอ้ลืมเอาถังมา นี่ครับเต็มเลยครับนี่ เห็นบ่เอาถ่ายมาทางนี้ดิโอ้ถ่ายให้เห็นดิ นี่ โอ้เต็มเลยนี่
เละ
บาทเดียวครับนี่บาทเดียว
โตบ่ใหญ่
ทำนี่นะตก
เอาไปใส่หน้าไปปล่อยสาเลยบ่ หิ้วขึ้นไปสาเลย
เอาไปอย่างนี้เลยบ่
เออตัวใดเอาก็เอาตัวใดบ่เดี๋ยวค่อยถือกระสอบให้
เอาไอ้กันมันอันนั้น
เออ
ล่างอยู่นู่นบ่
ล่างอยู่นี่บ่มีน้ำ
เอามันบ่ล้นบ่
บ่มันเข้าเผาแล้ว ล่างแหให้สะอาด จั่งไปตากให้เขา
โอ้
เขาอีกันพออยู่บ้างนั่น พอแล้วบางอีกันกับอันนั้น พออยู่ดอก เจ้าตึกได้ตัวน้อยค่อยว่าแล้วไป ปล่อยสาพุ่น ข้ามนี่ได้บ่
เฮ้ย
เจ้าข้ามได้บ่
ปูน
ข่อยมานี่แล้ว นี่สาอยู่นี่ ฮอดสาแล้วนี่ เก็บมันเกี่ยวบักม่วงน้อย
กันเราจะตัวนี่
เดี๋ยวให้อันนั้นเดี๋ยวให้ ป้าน้ำ อย่าง
ไปแล้ว
เขาปล่อยได้ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเบิดเลยก็ได้
มันตัวน้อยหมด
มันก็ตัวซ้ำนั่นแหละตัวใหญ่มันบ่ถึกเนาะเจ้าว่านเอาตัวน้อยเนาะตัวใหญ่เจ้าบ่ว่านเอา
เอามันจะหู้ว่ามันมีตัวน้อยตัวใหญ่
<laughs> มันบ่ทันเดี๋ยวแหเจ้าบ่ทัน เซียนแหว่านแหไม่ทันปลา ได้แต่ลูกปลา มันยาวป่ะนี่มันสิลงได้ป่ะพี่หยด8 นาทีเลย
ลงได้อยู่13-14 นาที
พี่ซุปตัวใหญ่มันน่ะ โอ้ยอยู่ในสายยังตัวใหญ่กว่าเลย
ใส่ไปมันจะไม่อันนั้นหรอ
เขากับปลดโยนลงตัวใดเอาก็จังเอา ไอ้ <laughs> อันเอามาปล่อยบ้านสองบ้าน เอาเอียงมาใส่ป่ะนี่ เดี๋ยว ตัวใดบ่เอาตัวน้อยปลดลงก่อนปลดโยนก่อน
นี่ครับนี่ เห็นบ่อปลา อันนี้บ่อใหญ่นี่ บ่อใหญ่ หลายรุ่น ไปแล้วผู้บ่าว กล้อง ไม่ค่อยชัด เนี่ย ตัวใหญ่เลยบาทหนึ่งวันนี้ต้มปลาแซ่บๆ ปลาพ่อใหญ่ บรรยากาศโอ้ท้องทุ่งนาบ้านเฮานี่ โอ้ยมวนคักหลาย หรือว่ามวนเฉพาะ มาไม่กี่มือ นี่ครับโอ้หน่อไม้ก็มี หน่อวันนี้ต้มปลานิล แซ่บคักคัก ตัวเริ่มเลย เนี่ยจะปลดแล้ว เดี๋ยววางกล้องก่อน
เดี๋ยววันวิทย์บ่อค่อยเจอกันใหม่3 วันวิทย์บ่อ
บ่อแล้วเนี่ยเซิร์ฟกล้องแล้ว
เดี๋ยวล่างเลย
กำลังเซิร์ฟ
โอ้โหขี้ตมถูกเลย
เฮ้ย
เป็นปิ้ง เฮ้ยเจ้าคือยองใส่ใบไผ่เขาแท้ เอาเบิดโลดเดี๋ยวมันบ่พอกินกันซื่อๆน้อยๆมัน เพราะว่ามัน
ตัวน้อย
3 บ้าน
ตามบ้านนะ
บ้านไอ้อูเด้
เอา
อันนี้กัน
กินนำกันตัวแม่นบอก
ค่อยบ่ค่อยอันนั้นดอกเพิ่น
เอามาต้มให้ลูกกินเนาะ
ก้อย ก้อยยังสิแซ่บวะ เดี๋ยวข้อยจังสิมาก้อยหมู
มือหลัง นี่ครับโอ้ เหยื่อตัวใหญ่เลย
ตัวยังไม่เต็มที่ ตัวใหญ่เอาไม่ได้ เอาลูกมันไปก่อน
เอาเฮ้ยทำไมติดวะ
ติดตา กำลังพอก่อยไปหอดเจียนอูก่อยฉันอ๋อ
เอาทวนนี่ล่ะ
ไปหอดยำอย่างเดียวเลยเถอะเบิ่งบ่ต้องสวนยากเห็นตัวปลาคนนี้ ให้ทำว่าได้กินเลย ได้ลงล่างแห่ดิบัดนี้เจ้า ล่างแห่
ล่าง
ซุ้มป่าเก่ามันบ่ยังบ่น่ะ ปลาต้อง ดูดขึ้นมาบ่ลงพุ่นแหละ ต้องมือวิทย์พุ่นมือดูดมา มันสิล่างแห่เขา
มีอะไรวิทย์ล่ะ
เออเดี๋ยวสิบอกดอก ฮะ ปลาใหญ่8ตัวนึง บ่อยไทย
โอ้นี่ เอาเฮ้ย นี่ครับเห็นบ่ปลาวันนี้เดี๋ยวเอาไปต้มเอาไป ลาบ นาน แห ผู้บ่าวเสื้อแดง โอ้ใครโทรมาวะ เบอร์ไม่รู้จัก เหรอ
ยามไหนสิมา
เฮ้ยนี่มาเอาปลานิลนี่
โอ้ยข่อยสิหุงข้าวบ่มีน้ำหุงข้าวให้ลูกแม่เจ้าบ่มาต่อจักเที่ยนี่
น้ำ
ต่อยัง
ต่อน้ำ
บ่น้ำแม่
โอ้เอา ในกระติกหุงข้าวก่อนที่ล่ะ
แป๊บเดียว
นี่แป๊บเดียว
ล่างแห
ล้างแหก่อน เอาปลานิลไปนี่ คุกหนึ่งเลยของพ่อใหญ่
ปลาอยู่นั่นบ่เห็นมาจักเที่ย
<coughs> อายุไปถึงบ้านแล้ว
ถึงแล้วเตะตะก้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวไป
รู้บอกเลยให้เอาน้ำในกระติก โอ้ย
เอาแค่นี้มาอัดวิดีโออยู่ นี่ โอ้นี่ล้างแหไปคืนแม่ใหญ่พ่อใหญ่ <coughs> นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่ง ของเฮา <coughs> โอ้ไอเป็นโควิดบ่นี่ ฮอดกรุงเทพฮอดวันนอก เศร้ารถติดคักเลยมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอด10 โมงเช้า คักคือหยังนี่ เนี่ยครับพ่อใหญ่ เจ้าของบ่อปลาเห็นวะ นี่ครับหน้าตาล้อหล่อ พ่อใหญ่ไปกินแล้วต้มปลา อันนี้ต้มปลาใหญ่ อันนั้นอะไรยัง ปลายัง
ปลาดุก
เอามาแต่ใส่
เขาไปสูบสาเขาเตรียมไปสูบ
โอ้
ศึกษาวันเขาเท่า
อันนี้ก็ปลานิลอันนั้นก็ปลาดุก อยู่ฝั่งโน้น บรรยากาศดี บ้านเฮา นู่นทางไปนานู่น ไกลเลย เดี๋ยวไปเอาตะไคร่ก่อน ตอนนี้ กำลังสิกลับแล้ว ค่ำแล้ว นี่เดี๋ยวเก็บตะไคร่ก่อน ผัก หลาย แม่ใหญ่ก็ปลูกไว้เฮามาผ่านอย่างเดียว สงกรานต์นี่ มาผ่านมากินอย่างเดียวเลย คักเลยนี่ นั่นนะครับ เจ้าของ กำลัง เด็ดผักเลยนี่ ฮะ มาหา แม่ใหญ่ โอ้กล้องมัวมากเลยนี่มองไม่เห็นนี่ นี่ผักแม่ใหญ่กำลังเก็บ นี่ บรรยากาศวันนี้มาจากกรุงเทพมาผ่านอย่างเดียวเลยผักเขาปลูกไว้ เห็นปะ งามงามหน้าแล้ง บรรยากาศดี วันนี้ได้เครื่องปรุงแล้ว